และก็สภาพร่างกายนะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะบุคลากรสาธารณสุขให้เป็นผู้นำในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่พี่น้อง ก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬา
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน
ต่อไปนี้ครับ เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นส่วนราชการที่มีภารกิจในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเป็นสำคัญนะครับทั้งนี้เพื่อป้องกันนะครับและลด
นะครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เรา ชาวสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงได้มา
นะครับการเปิดการแข่งขัน นะครับกิจกรรมโครงการมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายได้เป็นตัวแทนของเขตหกนะครับไปทำการแข่งขันจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้หนึ่งเหรียญทองสี่ร้อยเมตรชายหนึ่งเหรียญทองแปดร้อยเมตรชายหนึ่ง นะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองท่านอีกครั้งนะครับ นะครับขณะนี้
ข้าพเจ้า ขอ ขอปฏิญาณตนว่า ด้วยความมีน้ำใจ เป็นนักกีฬา
น้องก็เพราะบ่าวมาตอกมาตองอีแม่น้องถามมาเปิ้นตึงบ่ยอมมาตึงไข่มาตองตึงบ่ฮือไกลไข่บ่ได้เงินไข่บ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกบ้าน เมื่อบอกแม่จะไปภาคเหนือเพื่อได้เพิ่มเติมกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปางน้อยใจ
อยากได้เป็นตาชม ไม่รู้จะทำยังไง เซมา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 เฮ มาเฮเฮเฮ ใจจะทำยังไง
ขอเสียงกำลังใจให้กับ